และขอกราบเรียนเชิญญาติมิตรทุกท่านกรุณาลุกขึ้นและเข้าสู่พิธีการนะครับ พิธีการนี้จะเป็นการเคารพจากการเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อบัณฑิต สื่อประเสริฐสิทธิ์ไปไหว้พระไหว้เจ้าไปสู่ภพภูมิที่มีความสุขเมื่อเสร็จพิธีการนี้แล้วจะขออนุญาตเข้าสู่พิธีการพระราชทานดินฝังศพณศาลาแห่งนี้นะครับ
น้องเชิญด้านนี้ครับ
ยงเปียงงีเสกไข่ซื่อซีสื่อจ๋ากับซีขีซื่อ
แถวเนี้ยเหมาะแล้ว หลังก็เข้าไปเต็ม
เกียงเชียวอุยจูจีจะตุยอีเกียงเชียขอเรียนเชิญอาเจกเดินหน้าหนึ่งก้าวครับ ใจเกียงเชียก็ยี่สี่อุยป่วยจีจะตุยอีเกียงเชียขอเชิญเดินหน้าหนึ่งก้าวครับ ใจเกียงเชียจูชิงเพ่งเชียกิ้วไก่ไก่อือจีเกียงเชียจีอุยขอเรียนเชิญญาติมิตรทุกท่านเดินหน้าหนึ่งก้าวนะครับ ช่วงที่ซอกลิบ จีบสื่อเจียองเฮียง โชเสียงเฮียง จุดธูปครั้งที่หนึ่งนะครับ เชิญทุกท่านไหว้พร้อมกันนะครับ
ท่านไหว้พร้อมกันครั้งที่หนึ่งครับ
ใจเสียงเฮียงจุดธูปครั้งที่สองครับ เชิญทุกท่านไหว้คุณพ่อพร้อมกันนะครับ
ไหว้พร้อมกันครั้งที่สองครับ
ซ้ำเสียงเฮียงจุดธูปครั้งที่สามเชิญทุกท่านไหว้พร้อมกันนะครับ
เชิญท่านไหว้พร้อมกันครั้งที่สามครับ
เฮียงเฮียงหวยบูชาด้วยดอกไม้สด เฮียงไต่หัวบูชาด้วยขนมพวกกล้วย เฮียงกวยผิงบูชาด้วยขนมกล้วย เฮียงโงกล้วยบูชาด้วยผลไม้ห้าอย่าง เฮียงเฮียงเม้งบูชาด้วยน้ำชา เฮียงใช้เป๊ะบูชาด้วยกระดาษเงินกระดาษทอง ซี่สื่อเจ้าที่ไหวใช้เป๊ะเผากระดาษเงินกระดาษทองฉวงที่เมกเหนียมขอความกรุณายืนไว้อาลัยสักครู่ก้มหน้าครับ เซ็กเหนียมเงยหน้าครับ ช่วงที่เฮียงชื่อหู้ยกลุงเหล่าซิงเซเจออยู่เซี่ยวใจแก่แก่จ่วยเกาตีเก่งจ้าเปียวไอซื่ออีไหวต่อจางจือเล่งหวังเซเกกลักเหงซ้ำจอกจงลอย เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณและสักการะดวงวิญญาณณศาลาพักศพสุสานสุขสมบูรณ์สามแห่งนี้และร่วมกันส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อไปไหว้พระไหว้เจ้าไปสู่ภพภูมิที่มีความสุขและเพื่อเป็นเกียรติกำลังใจแด่คณะเจ้าภาพโดยคุณมีโดยมีคุณจักรจิตสื่อประเสริฐสิทธิ์ให้การต้อนรับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านท่านประธานประธานร่วมร่วมคำนับสามครั้งช่วงที่อีกยกยง ใจยกยง ซ้ำยกยงลอยสิงลูกหลานไหว้ขอบคุณด้วยครับเฮาจื่อเฮากวงเข้าเสียง อ่าต่อไปก็จะเป็นพิธีการนะครับเชิญนั่งพักตามสะดวกนะครับ
อ่าเรียบร้อยครับ